なディフェンスでしたね。
スルーパスをここでマッチアップ。
さすがにこの PK キックは
スピードを上げたいところ、自分で行く。ロナウジーニョ。ロナウジーニョ。から左へ。メッシからエトー。シュート、抜けてくる。一旦間合いを取る。さっと、ロナウジーニョに渡る。シュート、ゴール、バルセロナ。バルセロ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูแพ็คตำนาน Epic บาร์เซโลนาในฤดูกาล 2005-2006 นะครับเริ่มต้นที่นักเตะที่แหมเป็นตัวอย่างของการใส่ booster เม็ดที่ 2 Ronaldinho ครับพระเอกในแพ็ค Epic แพ็คแรกใน eFootball 2025 นะครับชื่อแพ็คว่า Epic Barcelona 2005-2006 เลยนะครับผมทั้ง 3 คนในแพ็คนี้มาจากปีเดียวกันนะครับ Ronaldinho โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงเวลานี้นะครับคว้ารางวัลบัลลงดอร์พาบาร์เซโลนาที่ห่างหายจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปถึง 17 ปีนะครับ Ronaldinho พาบาร์เซโลนาเข้าไปชิงชนะเลิศกับอาร์เซนอลและเอาชนะไปได้2-1 นะครับนอกจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับยังได้แชมป์ลาลิก้าสมัยที่ 2 ติดต่อกันด้วยนะครับ Ronaldinho คือนักเตะในประวัติศาสตร์คนที่ 2 ของบาร์เซโลนาต่อจากเดียโก้มาราโดน่านะครับที่แฟนพันธุ์แท้ของเรอัลมาดริดเนี่ยยืนลุกปรบมือให้ในความเก่งกาจในศึกเอลกาซิโกที่เขาทำได้ 2 ประตูนะครับผมนี่เป็นฤดูกาลที่สุดยอดที่สุดนะครับของ Ronaldinho กับบาร์เซโลนานะครับผมและก็เป็นเช่นนั้นเป็นตามที่ผมคิดเลยนะครับเพราะว่า teaser ที่พี่โคทำมานะครับผมมาจากแมตช์เอลกาซิโกจังหวะที่ Ronaldinho นะครับกระชากโซโล่เดี่ยวเกินครึ่งสนามนะครับยกบอลหลบหนีเซคารามอสแล้วก็โยกหลบอีบันเอเกล่าก่อนที่จะปั่นด้วยขวาลูกนี้ไปที่เสาแรกนะครับผมอิเคคาซิยัสได้แค่ยืนมองนะครับ แมตช์นี้เนี่ย Ronaldinho ยิงได้ 2 ประตูนะครับแล้วบาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลมาดริดไป 3-0 นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ standing ovation หรือแฟนๆพันธุ์แท้ของเรอัลมาดริดเนี่ยยืนลุกปรบมือให้ Ronaldinho นั่นเองครับพอนำที่มาที่ไปมาฝากกันแบบนี้ผมหวังว่าหลายคนเนี่ยเล่น Ronaldinho หรือเล่นนักเตะที่รีวิวเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากขึ้นนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องบอมสกี้รีวิวด้วยนะครับผมนักเตะที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปในช่องนี้นะครับผมจะไปลงคลิปรีวิวในช่องนั้นนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับบอมสกี้รีวิวลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับนี่เป็นแพ็คแรกของ eFootball 2025 เลยนะแพ็คแรกที่แบบสุ่มนะครับไม่รวมแพ็คซื้อ 1,800 ทองเมสซี่กับเนย์มาร์ซึ่งผมรีวิวไปแล้วนะครับในปีนั้น Ronaldinho อายุ 26 ปีนะครับ 2005-2006 เท้าหลักคือเท้าขวาสูง 82 ร่างนี้ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกซ้าย LWF นะครับผมแต่ก็สามารถเล่นหน้าต่ำได้กลางรุกได้นะครับผมในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็จะเล่นปีกซ้ายเป็นหลัก 2 ฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่ 2004 2005 ยัน 2005 2006 แล้วนะครับ booster จะเป็นแฟนตาซิสกานะครับผมก็เป็น booster ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับปีกและกลางรุกนะครับเดี๋ยวดูกัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับมี skill พิเศษอย่าง Momentum Dribbling ด้วยนะครับเป็น skill ที่จะเพิ่มทักษะในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลใน attacking third หรือว่าพื้นที่แนวรุกพื้นที่ที่ 3 ของฝ่ายศัตรูนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้จัก skill นี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมถ้า auto เนี่ยมันจะได้ 103 นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูค่าพลังแบบ auto ก่อนนะครับ auto ก็จะไปสายปีกนะครับผมเน้นเรื่องของความเร็วไปด้วยนะครับแต่ดูดิ ball control dribbling 101 101 99 นะครับโอ้โหแล้วดูความเร็วหน่อยต้องดูความเร็วด้วยนะครับผมความเร็วอุ้ย speed 86 เองนะ speed ต้น 96 แต่ speed จังหวะที่ความเร็วผ่านไปแล้วเนี่ยความเร็วต้นผ่านไปแล้วเนี่ยอาจจะมีแผ่วๆหรือเปล่าถ้าแบบนี้นะครับหรือถ้าจะอัพ 104 นะครับผมกด reset ใหม่นะครับ recommend ไปหรือ auto ไปนะครับผมแล้วก็ลดaerial strength นะครับผมออกไปนะครับ dribbling เนี่ยมันเกินเพดานครับทุกคนจริงๆเนี่ยมันก็จะ คล่องจะพิ้วอยู่แล้วนะครับประมาณ 90 ปลายๆหรือถึง 100 นะครับอาจจะต้องลด dribbling เหลือ 9 นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ ที่ shooting จะยานเพื่อ <laughs> ใส่ shooting 5 นะครับผมนึกอยู่แล้วก็ใส่ passing 5 นะครับ แล้วอาจจะต้องลดเพิ่มหน่อยนะครับ Dexterity จากเดิม 9 นะครับ Dexterity คือเกมรุกนะครับ speed ต้นแล้วก็ balance นะครับผมลดจาก 9 เหลือ 8 นะครับ แล้วก็ไปเน้นที่ lower body strength ครับผมใส่ lower body strength เป็น 11 นะฮะ ก็จะเป็น 5 5 9 8 11 ครับ ย้ำฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ รางวัลเลขท้ายไม่ใช่ 5 5 9 8 11 นะฮะ เล่นมุกเยอะเหลือเกินนะครับอย่ารำคาญกันเลยนี่จะได้ 104 นะครับ 104 นี้ยังไม่รวม boost เม็ดที่ 2 นะครับ เดี๋ยวดูค่าพลังข้างในก่อนนะครับ ถ้าอัพแบบนี้เนี่ยแน่นอนฮะ dribbling เราลดลงเยอะพอสมควรนะครับผมมันจะไม่ถึง100แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็สูงอยู่นะ 99เนี่ยมันก็สูงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณไปเปิด booster สายเทคนิค booster สายเล่นบอลครองบอลมันก็จะเพิ่มไป100 อยู่ดีนะครับ เพราะว่า booster ที่แนะนำก็จะเป็น booster สายนี้อยู่แล้ว จบสกอร์ 85 นะครับผมลูกโค้งเป็นยังไง ลูกโค้ง 85 นะถ้าเกิดใครจะเน้นสายโค้งอาจจะต้องไปเพิ่ม shooting เยอะๆกว่านี้นะครับ speed เราได้มาเป็น 90 สีฟ้านะครับผมสวยขึ้นเลยเห็นไหม speed ต้นก็ยังเป็น 90 96 อยู่เหมือนเดิม 95 นะครับผมแล้วก็ balance ก็ยังสูงอยู่นะครับ ความอึด 85 passing ก็กลางๆนะครับผมอ่ะส่วน booster เม็ดที่ 2 นะครับ เนื่องจากเม็ดแรกนี่เป็นแฟนตาซิต้านะก็เป็นสาย ball control dribbling finishing ด้วยนะครับมี balance ด้วยนะครับ อันนี้เป็น booster ที่ นะอันนิยมเลยนะ ผมว่านิยมเลยนะในช่วงแรก ๆ นี้นะครับผม เพราะฉะนั้น booster เม็ดที่ 2 นะครับ ถ้าคุณเปิดได้นะครับ ผมก็เก็บไว้นะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้Random Booster หรือว่าสุ่มเอานะครับผม booster เม็ดที่ 2 นะครับ ก็จะแนะนำ booster สายเลี้ยงบอลครองบอลความคล่องตัวหรือ speed นะครับผมก็คล้ายๆกับเลียวเนลเมสซี่เนมาที่ผมแนะนำไปในคลิปช่องบอมสกี้รีวิวนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ นี่บอกอีกแล้ว <laughs> หนึ่งครับผมปีกต้องเน้นไปกับบอลฮะ ball carrying ครับผมนี่ ก็จะเพิ่ม dribbling tight possession นะครับ มันจะทำให้ dribbling เนี่ยกลับไปเป็น 100 นะครับแล้วก็เพิ่ม speed ด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม balance ด้วยนะครับ อันนี้คือการไปกับบอล ball carrying นะครับ เน้น booster ที่เพิ่มเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลแล้วก็ความเร็วนั่นแหละครับผม อีกอันนึงนะครับผมก็คือ Fantastica คือคุณจะใส่ booster เดียวกันเนี่ยเม็ดที่ 2 ก็ได้นะครับ มันก็สามารถเปิดได้นะครับ ใส่ได้เหมือนกับตำแหน่งนั่นแหละนะ ย้ำเข้าไปนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับ สายเทคนิคจ๋าเลยไหม booster เทคนิคฮะเทคนิคนี้ก็จะเพิ่ม dribbling tight possession ball control แล้วก็ low pass นะครับ 4 อันติดนี้เลยนะครับเนาะก็จะทำให้ball control กับ dribbling เนี่ยกลับไปเป็น 100 เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสุ่มได้อันนี้นะครับ หรือว่าอีกอันหนึ่งเนาะ agility ไหมความคล่องตัวนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่มี dribbling นะครับ มันจะไปเพิ่มเรื่องของ speed speed ต้นแล้วก็ balance นะแล้วก็มันก็เป็น booster ของสายปีกนั่นแหละนะ ถ้าเกิดจะเพิ่มเรื่องของความคล่องตัวนะครับ ก็เพิ่มอันนี้ไป อันนี้คือบอกไว้เผื่อใครสุ่มได้ไง เราก็ไม่รู้ว่าใครจะสุ่มได้ยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า select booster จริงๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยากไปเน้นด้านไหนและคุณ อัพแบบไหนมานะครับ แล้วก็ใช้โค้ชคนไหนด้วยนะครับ ต้องดูหลายปัจจัยนะครับเดี๋ยวลองสุ่มให้ดูเม็ดหนึ่งปึ๋งได้อะไรเอออ้าว agility เฮ้ยได้ความคล่องตัวนะครับ เพิ่ม speed เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเอออันนี้เก็บไว้เก็บไว้เว้นแต่ไม่ชอบจริง ๆ ถ้าอยากได้ถ้าอัพแบบนี้นะ ถ้าอยากได้ball control กับ dribbling เนี่ยเป็นกลับไปเป็น 100 คุณก็ต้องไป หา booster ที่มันเพิ่มตรงนั้นนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับโอเค อันนี้ไม่ได้เพิ่ม dribbling นะครับ แต่ไปเพิ่มเรื่องของความเร็วนะครับ speed เป็น 91 เลยนะครับ speed ต้นเป็น 96 เน้นความเร็วไปเลย หรือถ้าเกิดใครชอบแบบเอาไปปั่นนะอาจจะไปยิงไกลอะไรเงี้ยคุณจะไปเพิ่มพวก booster shooting นะครับก็ได้นะ เพิ่มลูกโค้งเพิ่มเรื่องของการทำประตูอะไรก็ได้เหมือนกัน skill มี Scissor Fence Double Touch Flip Flap Sombrero Sole Control นะครับ Momentum Dribbling นะครับผมโอ้โหเลี้ยงบอลครองบอลเพียบนะครับผมสายแซมบ้าอยู่แล้วนะครับแซมบ้าคลาสสิกนะครับ skill ยิงก็จะมี skill ปั่น long range curler มา 1 skill นะครับ skill pass นะครับผมมี one touch pass outside curler แล้วก็ skill no look pass นะครับส่งแบบไม่มองบอลเอ้ย <laughs> ส่งแบบไม่มองเพื่อน <laughs> skill เพิ่มเติมที่จะแนะนำให้ใส่ skill pass ก็จะมี through passing pinpoint crossing ไว้เปิดนะครับ skill ทำประตูเพิ่มเติมก็เป็น long range shooting first time shot นะครับผมหรือถ้าเปิดได้พวก rising shot dipping shot ก็เก็บไว้ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืม fighting spirit นะครับเอาละครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นจังหวะการเล่นนะครับผมจ่ายมาเอโตหมุนแล้วยิงลูกนี้ก็ต้องเปิดหัวด้วยการทำประตูได้ <laughs> นั่นนะครับคือ Ronaldinho นะครับผมที่มาเนี่ยคือแมตช์ที่โซโล่ใส่
いや、決定的でしたよね。
ลามอสนะใส่
あれは本当見事なディフェンスでしたよね。
มาดริดนะครับผมกระชากครึ่งสนามจากริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับผมกระชากลักษณะแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ペースを使った。
มันก็จะเป็นสไตล์ปีกจ๋าเลยนะครับคือมันอาจจะเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่บางคนมีเนาะร่างเก่าๆที่เป็น playmaker classic number 10เนาะร่างมิลานนะครับอะไรแบบนั้นนะครับคงจะเป็นร่างที่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับความเร็วก็จะผ่อนลงแต่จริงๆแล้ว
素晴らしいと思います ね。前半このままいて、セカンドハーフもこのスタイルを保っていきたいでしょうね。
Ronaldinho ก็ไม่ได้เด่นเรื่อง speed อะไรมากนักนะแต่ speed ต้นมันจี๊ดจริงๆ
この時間帯の印象が非常にいいですよね。
speed ต้นนี่จังหวะออกตัวเนี่ยผมชอบจ่ายไปริมเส้นแบบนี้นะหลอกล่อแบ็กนะหลอกล่อแบ็กแล้วหามุมแบบกระชากนะ
できるだけいい展開で決めていきたいですよね。
spin บอลไปปุ๊บนะมีมุมเปิดไป
なかなか駆け引きはやっぱり見ていてワクワクしますよね。
ถ้ามีมุมไม่มีมุมเปิดผมพูดแล้วเนี่ยถ้าไม่มีมุมก็ใช้จังหวะความคล่องตัวในการโยกไปคลึงไปคลึงมานะครับแล้วหาเหลี่ยมจ่ายให้เพื่อนมันจะช่วยดึงหลายตำแหน่งหลายจังหวะอยู่นะครับ
バルセロナとしては今の形良かったですよね。
ดึงแนวรับของฝั่งตรงข้ามให้หลุดตำแหน่งมาแล้วเราก็สามารถที่จะ
これを繰り返せば決定機につなげられますよね。
ทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็หาจังหวะไปเส้นหลังได้นะครับหรือจะโยกตัดเข้ามาปั่นก็ได้นะครับผมลองเล่นหลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับผมคือจะเน้นแบบความเร็วไปเลยหรือว่าเน้นโยกโยกคึงคึงดึงดึงนะครับแล้วก็ทำชิ่งอะไรพวกนี้นะครับผมเน้นแบบโซโล่นะเพราะที่มาที่ไปคือเขาโซโล่คนเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองเล่นแบบนั้นเนี่ยถ้าเป็นจังหวะกระชากไปเส้นหลังนะครับมีหลายครั้งที่กระชากไปแล้วได้หลุดนะหมายถึงว่าหลุดออกหลัง <laughs> หลุดมีหลุดบ่อยนะครับเพราะ speed ต้นดีนะครับผมแต่กระชากไประยะมันอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะว่า speed เฉยๆครับผมมันไม่ได้สูงปี๊ดนะครับผมแล้วเรื่องของการ pass เนี่ยถ้าอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ pinpoint crossing ถ้าคุณกระชากไปเพื่อที่จะเปิดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่แม่นบางทีมันจะฝืนแบบเปิดปั่นก้อยนะครับผมแนะนำโยกตัดเข้ามายิงน่าจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับคือเน้นเป็นปีกสายความเร็วสายจรวดไปเลยนะครับแต่อาศัยเรื่องของ momentum dribbling ช่วยเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้นะครับผม attacking third นะถ้านับลายย่าก็ประมาณ 4-5 ลายย่านะครับผมนับจากขวามือตามจอเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ Ronaldinho เนี่ยบอลติดเท้าดีมากขึ้นนะครับ ก่อนคลิปนี้เนี่ยผมลองเล่นเนย์มาร์ไปแล้วนะครับปีกซ้ายเหมือนกันนะครับค่าพลัง dribbling ค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลพอๆกันนะตัน100เหมือนกันนะครับ100บวกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือเราไปลด dribbling มานะครับแต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกับเนย์มาร์หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะ momentum dribbling นะครับช่วยได้พอสมควรเนย์มาร์เนี่ยผมอัพแบบ100บวกอ่ะใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูได้ในช่องผมสกี้รีวิวนะครับขายอีกแล้ว <laughs> ดูว่าจังหวะกระชากแต่ว่าฝั่ง Ronaldinho เนี่ยเขาจะได้แบบ movement ที่หลายคนแบบคิดว่ามันน่าจะเป็น movement ที่เกมทำให้นะครับมีจังหวะโยกโยกคึงคึงดึงดึงเอียงตัวนะครับผมแต่สิ่งที่มันเป็นมนต์ขลังในภาค PES เนี่ยมันยังไม่กลับมาครับทุกคนเรื่องของจังหวะส่ายก้นผมยังทำไม่ได้นะคืออาจจะไม่ได้ลองเนี่ยขออภัยนะจังหวะส่ายก้นเนี่ย fake shot หน้ากรอบเขตโทษลืมลองเลยว่ะพูดถึงแล้วลืมลองเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่าดีใจก็ยังไม่ได้เต้นนะครับท่าดีใจมาตรฐานนะครับอันนี้คือพี่โคยังไม่ได้ใส่มานะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูหลาย ๆ จังหวะการโยกหรือ motion การเลี้ยงการล็อกอะไรพวกนี้แต่ดูลูกนี้กดโคกจ่อ <laughs> ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวให้ดูได้หลายจังหวะนะครับผมวันนี้จะเป็นจังหวะสวนกลับนะครับเราก็ใช้ความเร็วของปีกให้เป็นประโยชน์นะครับไปแล้วโอ้โหเหลี่ยมไม่ดีกระชากเลยครับมาดิมันมีดิเตาเหลือกระชากมาเจอมาติดด้วยเจอมาติดด้วยโอ้โหไม่ลูดิเกอร์ผ่านไปได้ข้างในแล้วมือผมต้องเป็นพระเอกผมต้องยิงเองนะครับ <laughs> มันต้องสวยมันต้องหล่อแบบนี้กระชากใจแล้วครับรอจังหวะ fake shot นี่ถ้าเราประเมินแล้วว่าเขามาดักทันแล้วก็ fake shot แล้วมึงก็มาปาล็อกนี่ ไกลไปหน่อย <laughs> เปลี่ยน momentum dribbling เป็น blitz curler ได้ไหมอะถ้าเปลี่ยนแต่ momentum dribbling ก็น่าจะเหมาะกับโรนัลดินโญ่มากกว่านะครับผมปั่นอีกทีนึงแด้โอ้โห ผมอยากจะพูดแบบนี้มานานมากแล้วแต่gameplay ภาคที่แล้วเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อการปั่นนะครับแต่ตอนนี้บางคนว่าการปั่นมันกลับมาแล้วนะครับผมจะพยายามโยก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 แล้วก็ปั่นล็อก มาขวางทางหล่ออีก แหม เอาใหม่ครับเราจะเน้นจังหวะโยกแล้วก็ตัดเข้ามาปั่นนะครับไปเราไม่ไปเส้นหลังแล้วเราจะโยกกลับมาเราโยกกลับมา มันดักทางได้จิ้มมาเอาแล้ววะเอาใกล้ๆอย่างนี้แหละครับไม่ยิงไม่ติดกดไม่ติดนะเนี่ยช็อตเมื่อกี้นี่จังหวะแรกกดไม่ติดนะครับเนี่ยท่าดีใจมันจะเป็นท่าดีใจมาตรฐานนะครับทุกคนเนาะถ้าเอาเรื่องของความมันความผิวในการล็อกเลี้ยงบอลเนี่ยคือ motion อีกยะอีกยะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปโรนัลดินโญ่เลี้ยงบอลนะครับเขาจะส่งเสียงด้วยนะครับผมยิงลูกนี้นี่ใช้ความเร็วก็ได้นะเวลาเขาเลี้ยงเขาล็อกเนี่ยมันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับผมที่เขาเลี้ยงบอลไปตรงกล้องพอดีแล้วมันติดไมค์ดังมากนะครับเขาจะส่งเสียง ไอ้ผมไม่ได้คิดไปเองผมไม่ได้เวอร์จริงๆนะจริงๆนะครับเนี่ยเน้นเล่นปีกเล่นความเร็วกระชากนะครับมีพื้นที่กระชากไปแล้ว fake shot วนกลับเข้ามาดึงกลับเข้ามาดีเสลียบลมไปแล้วก็ปั่นโอ้โหมันขวางทางหล่อหลายลูกเลยไม่งั้นจะเข้าสวยๆหลายลูกเลยนะครับสุดท้ายใช่ไหมเราขวางกันไปขวางกันมาอย่างนั้นนะยิงชนเพื่อนกันเองนะมาอีกแล้วครับได้หลุดอีกแล้วแบบนี้เหลือเหลือครับนาทีที่120 stamina ยังไม่หมดนะครับกะยิงที่เสาแรกครับตัดสินใจผิดน่าจะตัดเข้าไปยิงด้วยขวาปั่นนะครับนี่จังหวะการยิงจุดโทษก็มี motion ต่างกับนักเตะคนอื่นนะครับขอคลิปนี้พี่ reaction เยอะเหลือเกินสรุปเก่งหรือเปล่าครับพี่อ้าวดูอารมณ์ก็รู้แล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเลี้ยงการล็อกบอลนี่มันมือติดมือแน่นอนแต่ถ้าเรื่องของการปั่นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงที่สุดนะครับและผมอาจจะต้องไปฝึกเพิ่มด้วยนะครับผมขอบคุณคุณเก่งบาซ่าด้วยนะครับ ID ฟูบาซ่าสวยๆเลยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวฟินสกี้ channel เฟนนะคะเกมทุกช่องอยู่ลิงก์ใต้คลิปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด
I've changed for the better this time.
#รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือก ดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
バ ルセロナ、このファースト。
バ ルセロナとして は今の
I've seen a lot of change,
形良かったですよね。
been through a lot of pain.
こ れを盛り返 せば決定機につなげられますよね。
Some things are not the same
そうですね、流れを つ かみたいと ころです。
as they were a year ago.
通るのかこのパス。
But all will be okay. I move on each and every day.
The past is where it stays, way back a year ago.